ราศีสิ
ราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างดูซิราศีพิจิกราศีพิจิกได้ไพ่ The Sun โอ้โหนะ
โอ้ตบมือให้เลยค่ะราศีนี้ดีมาก
ถ้าจริงๆตามดวงดาวนะตามดวงดาวที่บอกดาวพฤหัสโยกย้ายเนาะที่เขาบอกว่าราศี
อืม
พฤษภราศี พิจิกราศีกรกฎอะไรเงี้ยนะครับยืนหนึ่งนู่นนี่นั่นนะครับก็ดวงดาวชาวราศีพิจิกก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดดเด่นในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้
อ่า อืม อ่า คม
นะครับเพราะนั่นคือชาวราศีพิจิกในเดือนนี้บอกเลยว่าคุณจะมีโชคลาภ
อืม
มีลาภลอยมีโชคฟลุก
โอ้
มีโชคดีเข้ามาแบบไม่คาดคิด
ดวงใหญ่เลยนะอืม
นะฮะถ้าเป็นในเรื่องงานบอกเลยว่าได้งานที่เกี่ยวกับงานซื้องานขายจะโดดเด่นเป็นพิเศษถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะโดดเด่นเป็นใหญ่เป็นโต
ค่ะ อ่า เออ
ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็มีเกณฑ์สอบติดราชการสอบได้สถาบันดัง
ถาบันดังเอกดังๆเอกดีๆเลิศๆนะ
มี อะไรเงี้ยนะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับคุณก็จะมีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหญ่
อืม
มีโชคลาภมีลาภลอยการเงินก็จะเฟื่องฟู
อืม เฟื่องฟูฟู่ฟ้าอืม
อะไรประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องความรักก็แน่นอนครับเรื่องความรักคุณก็จะมีโชคดีกับเด็กๆลูกหลานมีบุตรมีลูกนะครับการตั้งครรภ์หรือไม่ก็มีข่าวดีกับเด็กๆบริวารนะครับหรือตัวคุณเองก็จะมีความสุขอยู่กับเด็กๆหรือไม่อีกด้านหนึ่งก็คือตัวคุณเองก็จะมีเสน่ห์
อ่า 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 ค่ะ
ในตัว
อ๋อ
มีคนมาชื่นชมชื่นชอบนะครับช่วงเดือนนี้ก็จะได้ไปสถานที่ที่เกี่ยวกับแสงสีบันเทิงออกสื่อสังคมถ้าเป็นในโลกออนไลน์ก็เป็นดาว
อืม ค่ะ
TikTok ดาว YouTube กันเลยทีเดียวประมาณนี้นะฮะ
อืม โอ้มีชื่อเสียงนะ
มีชื่อเสียง
ทำอะไรก็รู้สึกจะสำเร็จด้วยนะราศีนี้นะ
ใช่นี่คือราศีพิจิกประมาณนี้ครับผมครับ
อืม ยินดีด้วยนะคะเป็นราศีที่รู้สึกว่าจะโดดเด่นซึ่งได้ไพ่ที่เด่นที่สุดเลย
ครับผม
นะ